เอเลียส เอเลียส เอเลียส
เสียงแม่เหรอ แม่อยู่ไหน
ให้ตายสิ ตื่นสายจังเลยนะ
แม่
มานั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่จะหวีผมให้
เออ เออ ได้ได้ครับ
เอเลียส ลูกก็โตขนาดนี้แล้ว ยังจะคอยให้แม่มาดูแลอีกนะ แม่ก็ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครอยู่ดูแลหนูแล้วนะ
เดี๋ยวแม่แม่แม่ไม่ถึงอะไรแม่ก็ยังอยู่ตรงนี้นี่
จำไว้นะลูก จงเข้มแข็ง เข้มแข็งเอาไว้ ถึงแม่จะไม่อยู่แล้ว ลูกก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแม่แม่พูดถึงอะไรอ่ะเดี๋ยว แม่ แม่เดี๋ยวแม่ไปไหนแม่ แม่ เออ เมื่อกี้ฝันเหรอ ให้ตายสิ ฝันถึงแม่กันแล้วเนี่ยเรา โอ้
โยว่าไง อินสเปกเตอร์ อ๋อผมไม่ถึงคุณเลยแหละ คุณกำลัง มองดูสิ่งนี้อยู่ก็คงมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ท่า แต่ก็เถอะขอขอแนะนำตัวเองทักทายกันเลยกันนะ ผมชื่อ Elias Elias Grimm
นั่นพ่อนี่นะ
เรียกว่าเอ ลีอัสกันเลยกัน
กำลังกินข้าวอยู่
บอกคนนั้นเป็นพ่อของผมนะ เดี๋ยวอยู่ข้างล่าง การที่คุณมาในนี้แล้วว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวของผมที่ท่า เออเธอผมเป็นคนที่อธิบายอะไรไม่ค่อยเก่ง นั้น ให้เหตุการณ์จุดนี้ เป็นตัวเล่าเรื่องให้คุณได้ฟังก็แล้วกันนะ ยังไงก็ ขอบคุณที่ เข้ามาฟัง เรื่องราวของผมก็แล้วกัน เสียรับชมรับฟังให้สนุก แล้วกันนะ
ตอนเช้าเหรอ ดูที่นอกหน้าต่างสิว่าเช้าไหม
ตื่นสายนิดหน่อยนะ
นั่นเรียกว่านิดหน่อยเหรอ บทลงโทษของคนตื่นสายรู้ไหม อาหารเย็นหมด
พ่อก็กินก่อนผมได้นี่ น่าจะเป็นต้องต้องรอผมใช่ไหม
เราก็อยู่กันแค่นี้ ไม่คิดจะกินข้าวแบบพร้อมกันเหรอ หน่อยเหรอ หืม
ไม่จำเป็นเสนอไปเนี่ยถ้าพ่อหิวพ่อกินก่อนเลย อ๋อใช่ ผมฝันถึงแม่อีกแล้วนะ
รอบที่เท่าไหร่ล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ หลายรอบอยู่ แต่ว่าครั้งเนี้ย แม่เขามาทำผมให้ผมนะไม่เหมือนครั้งก่อนที่เขาทำกับข้าวให้ แต่ว่า เขาจะพูดแต่คำเดิม
คำว่าอะไร
ๆจงเข้มแข็ง จงเข้มแข็งเข้าไว้
นี่แกอ่อนแอจนให้แม่มาพูดเลยเหรอ
อย่าพูดถึงแม่อย่างนั้นนะครับ เขาเป็นแม่นี่ได้อย่างหนึ่งมันก็แค่ความฝัน เราจะฝันยังไงมันก็ อยู่ที่ความรู้สึกของเรานั่นแหละ ผมอาจจะคิดถึงแม่กันไปก็ได้เลยฝันอย่างนั้นนะ แต่ผมก็ไม่ได้อ่อนแอใช่ไหม
แกอ่อนแอ พ่อเห็นแกทุกการกระทำเสมอ
ความอยากจะว่าดูดีอย่างนั้นนะ
ทำไม คิดว่าพ่อจะไม่ใส่ใจแกแม้แต่นิดเดียวเลยหรือไง ดูแกสิ
ตอนนั้น
เก็บตัวอยู่ในห้อง ไม่เคยคิดจะออกไปข้างนอกไปเจอผู้คนเลยหรือไง
ก็คงอ่านหนังสือได้จะผมทำอะไร
ทำไมถึงอยากอ่าน มีเหตุผลเหรอ มีความฝันเหรอ
ไม่ ผมก็แค่ อยากจะเรียนรู้พวกเรื่องเวทมนต์ เผื่อจะมีทางใดทางหนึ่งที่ผมอาจจะได้เจอกับแม่ครั้งหนึ่งก็ได้
รู้ใช่ไหมว่าเวทมนต์ที่สามารถชุบชีวิตได้ มันเป็นไปไม่ได้
แต่มันก็เคยมี เขียนบอกไว้นี่ ในตำราในนิยายนะ
ช่างมันเถอะ เคยได้ยินเรื่อง นักเรียนรุ่นที่สิบสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งไหม
ฮะ
รุ่นที่สิบสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีนักเขียนแล้วก็เทพนิยาย
เหมือนจะเคยเจอในหนังสือพิมพ์เก่าๆในห้องนะครับ ทำไมเหรอ
อืม แม่ของแกน่ะ เป็นเด็กรุ่นที่สิบสองของโรงเรียนแห่งนั้น
ฮะ แล้ว หมายความว่ายังไง หรือว่า
มีบัตรเชิญพาแม่แกกลับไปโรงเรียนแห่งนั้น แล้วก็หายตัวไปเลย
แสดงว่าเหตุการณ์ที่นั่นคือเกี่ยวข้องกับ กับแม่เหรอ
พ่อไม่รู้ พ่อไม่รู้
อ้าว แล้วโรงเรียนที่นั่นอยู่ไหนอะ
อืม
เผื่อแม่อยู่ที่นั่นก็ได้ อาจจะยังเรียนอยู่
อยู่ในเกาะหนึ่งละมั้ง ไม่รู้สิ เพราะหมอกมัน ปกคลุมไปทั้งเกาะเลย
แล้วมันมีทางไหนอ๋อ
อืมฟังให้จบก่อนสิ
ได้ครับได้
ชอบพูดแทรกจริงๆแกนิสัยนี้มาเลย พ่อที่ส่งไปสมัครไปแล้วแล้วก็ รอเขาตอบกลับ เพราะยังไงแกต้องไปที่นั่นอยู่แล้ว
เขาจะส่งมาเป็นจดหมายใช่ไหม
อาจจะ ลองไปดูสิ วันนี้น่าจะ จดหมายน่าจะมาแล้วมั้ง
ขอไปดูก่อนนะครับ มีจริงๆด้วย ได้รับเชิญเหรอ เออ เห็นว่าผมจะได้รับเชิญไปที่นั่น ตามตามที่พ่อบอกไหมนะ
อืมโดนตอบรับสินะ
ครับ
พ่อไม่อยากให้แกไปเลย
ถ้าผมไปพ่อจะอยู่ยังไงอะ พ่อก็ป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ
พ่อไม่ได้ป่วย พ่อยังแข็งแรงดี
ไม่เชื่อ
ที่พ่อเป็นพ่อเองนะ
แต่ว่าพ่อไอไม่หยุดเลยนะครับช่วงนี้นะมันไม่ใช่ว่าพ่อขาดน้ำหรอกผมว่าพ่อ
พ่อแค่ดื่มเยอะไปแค่นั้นเอง
เป็นอะไรอยู่
พ่อไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าผมไปผมผมต้องไปนานไหมแล้ว ผมจะได้กลับ มาที่นี่อีกไหม ผมจะไม่อยากที่จะจากพ่อไป
อาจจะ อืม ถ้าสรุปแล้วแก ทำอย่างหนึ่งให้พ่อได้ไหมล่ะ
ได้
พ่ออยากจะรู้ว่าแม่ของลูกอะ หายไปไหน
ก็ได้ครับ ผมจะไปที่นั่น แต่จะไปหาคำตอบไปให้ได้ว่าแม่อยู่ที่ไหนหรือไม่เป็นมาอย่างไง และจะรีบกลับมาหาพ่อนะ ถึงว่าจะไม่ค่อยได้คุยกับพ่อหรืออะไรกับพ่อมาเถอะ ผมก็ขอโทษแล้วกันที่ผมเป็นลูกที่ไม่ได้ดีมากแต่ว่า
เออ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืมจะรีบไปไหนล่ะ ยังไม่เก็บของเลย มาไม่ไรจะไปกันซะแล้วเหรอ เฮ้ยเป็นเด็กที่ไม่เอาไหนจริง
ก็ได้นั้น ผมขอตัวไปเก็บของก่อนด้วยกัน
ๆโอเค
แล้วเจอ แล้วเจอกันนะครับ อ่ะ
เตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเราเตรียมเสร็จไปแล้วครับผมไม่น่าจะมีอะไรขาด เกิน
แน่ใจ เตรียมอะไรไปบ้าง
เอ่อเสื้อผ้า เอ่อพวกของใช้ต่างๆอะอาหารนิดขนมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ของในตัวผมแล้วก็หลังผม
อืม อ่า ไหนๆก็จะไปละ ก็จะให้ของเล็กๆน้อย
อะไรดีครับ
ๆนี่คือรูปแม่ ส่วนนี่คือรูปพ่อ ส่วนนี่คือน้ำหวานเผื่อคอแห้ง
อ๋อครับผม
ส่วนอันนี้ก็ลูกอมเอาไว้ ตอนหิว เผื่อไม่มีตังค์ แล้วพ่อจะให้ร่มไปด้วย เผื่อฝนตก ให้สบู่ไปอีกเผื่อแบบทำสบู่หาย
ฮะ
แล้วก็เอาหนังสือจดไปเผื่อแบบ ไม่มีอะไรทำหา อะไรทำเอาหนังสือไปเขียนนิยายด้วยตัวเอง ส่วนนี่คือกระทะ พ่อจะให้เจ้า เอาไว้ป้องกันตัวในระหว่างเดินทางโจรมันเยอะระวังตัวด้วย
หรือผมจะ ผมผมว่าเกินไปอ่า ขอบคุณครับผม ก็มี แค่นี้ใช่ไหมครับ
มีแค่นี้แหละ อืม
ก็ขอบคุณพ่อสำหรับหลายๆอย่างที่ผ่านมานะครับ
ไม่มันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ที่ ต้องดูแล อยู่แล้ว
ผมไปก่อนนะครับ
โชคดีล่ะ เอ้ยถ้าแม่ได้มาเห็นเนี่ย จะพูดว่าอะไรนะ
ลูกของเราเติบโตขึ้นแล้วนะ
อ่ะมาถึงแล้วสินะ ที่สินะ เออ โรงเรียนที่พ่อพูดถึงนะ แต่ร้านไม่คนด้วยแฮะ เดี๋ยวไปหาสักหน่อยดีกว่า ว่าแต่ตอนนี้ พ่อจะเป็นไงบ้างนะ ช่างมันเถอะ เอาไป ถามคนตรงนั้นดีกว่า